นี้แล้วก็ฝึกน้อมใจหยุดนิ่งเบาเาสบายสๆอย่าไปตั้งใจคืนไปอย่าเอาลูกในตากดลงไปดูเพราะไม่เกี่ยวกับลูกในตาเรานิ่งเฉยๆแล้วตั้งสบายออนิ่งสบาย ไม่ตึงไม่เกร็งไม่เครียดไม่ฟุ้งอะไรพวกนั้นน่ะนิ่งๆเบา,บาแล้วถ้าถูกส่วนตัวจะขยายแต่ยังไม่ถูกส่วนมันนิ่งแต่มันทึบมันตื้อมันยังไม่สบายแต่มันก็มีทุกข์ไม่กลุ้มอะไรโยคะเ,เราจะไปดึงความกลุ้มเข้ามาเองว่า เอนิ่งอย่างนี้ยังไม่ฟุง้งไม่คิดเรื่องอื่นแต่ทำไมไม่ขยายไม่มีแสงสว่างไม่เห็นภาพอะไรมามใหม่ๆให้เราดูเลยนั่นเราแสบห,หาทุก์เหมือนแกวงเท้าหาเส้นแกวงใจหาทุกหาความมิตกกังวลความกลุ้มก็มมา ถ้าเรานิ่งไปเรื่อยๆอะนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่งนิ่งโน่มเบาค่อยๆค่อยๆสบายสบายในทีนี้มันยังไม่ถึงกับระดับที่เราเรียกว่าความสุขแต่ในระดับที่มันไม่แับแคบไม่อึดอัดไม่ลำคานอย่างนั้น นิ่งอย่างนั้นไปก่อนนิ่งพอเราทำบ่อยๆเข้ามันก็ละเอียดมันนิ่งหยาบระดับหยาบชั้นหนึ่งเรานิ่งต่ไปก็จะเป็นนิ่งระดับละเอียดมันจะปรับของมันไปเองอย่าไปกังวลมันพอปรับแล้วมันจะนิ่งละเอียดนิ่งละเอียดมันจะมีประสบปกาภายในเกิดขึ้นตัวมันจะโล่งละไม่ทึบ มันจะโปร่งลวมันจะเบาแล้วก็จขยายมันตัวพองๆน่ะขยายถ้านิ่งมากก็ขยายมาก้้จะยิ่งนิ่งในงนิ่งกัขยายจนตัวหายไปเลยเหมือนไม่มีร่างกายมันก็เป็นขั้นตอนของใจหยุดนิ่ง ซึงทำได้ทุกคนยกเป็นคนบ้าคนตายคนที่ไม่ได้ทำแหละเนี่ยเรานิ่งใช้ซึ่งต้องฝึกต้องสั่งสมทำมันทุกวันทำบ่อยๆพาวิตาพาหุลีกตาบ่อยๆหนึ่งน่งซ้ำๆฝึกไปเรื่อยๆหลับใจกันไป ทุกอริยาบทนั่งนอนยืนเดินทุกสถานที่ทุกกิจกรรมฝึกไปอะไรจะมาสู้ความเพียรเราก็ต้องเพียรตัองพยายามตังองขยันฝึกไปมันก็ค่อยๆรู้ทางค่อยๆชําชำนาญขึ้นพอทำเป็นแล้วมันก็ไม่อยากอะไรนึกน้อมมันก็วุดเขาไปเลย ไม่ต้องทำอะไรทำเหมือนไม่ได้ทำเพระใจมันนิ่งๆอยู่ตรงนั้นแล้วมันได้ดุลของใจไม่ตึงไม่ย่อนแล้วมันก็ขยายใสยสว่างความสุขก็พลังโูเลยทลักออกมาเงานินไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อมันก็สบาย ต้งสุขสบายทุกขั้นตอนและก็ค่อยๆเห็นขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยซึ่งเราก็ต้องใจเย็นใจต้องยอกเย็นต้องยอมรับว่าเราเป็นคนธรรมดาเยเทยวดามันก็ลมลุกคลั่งกันอย่างเนี้ยเมื่อเราฝึกกันใหม่ๆอย่างเนี้ย แต่เราทำไบ่อยมันก็จะํำนาญก็จะสบายคล่องขึ้นการเข้าไปสู่แสงสว่างภายในมันก็ไม่ยากอยู่ในกำรรม,มือหลับตาแล้วมันไม่มืดและนิ่งหยุดกันนิ่งอย่างเดียวนะลูกนะหยุดอย่างสบายให้ใจใสๆ นิ่งเลยไปนะลูกนะนิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเอาลูกนิตากดไปดูค่อยๆผ่อนคลายทนะำนิ่งๆเบาๆสบายๆมันไม่ยากเกินไปนะเยีายกดลูกนตานะจ๊ะ ให้ผ่อนคลายทำสบายสบายนิงน่งๆนุมน่มๆเบาบาว่าใจแตะไปเบาบาตรงกลางแต่ก็อย่าไปกังวลว่าตรงกลางเป๊ะไหมเอาว่ากลางท้องแถวนั้นอย่างนั้นไปก่อน แล้วก็ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลยใจมันถึงจะรวมได้เร็วถ้าหากมีอะไรผุดขึ้นมาให้เราเห็นมันไม่ชัดก็อย่าไปยายามเพ่งหรือเค้นภาพเพื่อให้มันชัดมีไม้ดูสิบเปอร์ซแล้วก็ดูสิบเอร์เซนต มีไมโดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ืดูยี่สิบอเซ็นตดูไปเฉยๆอย่างเงี้ยถึงจะเป็นการเคร่งอย่างถูกวิธีที่จะให้ชัดเจนขึ้นแต่ถ้าไปเคลนภาพหรือเพ่งหรือไปจ้องเป็นรุ่นหนึ่งันอย่างนั้นมันเร่งแบบผิดวิธีมันจะเหนื่อยตอึงเครียดไม่ได้ผลก็จะเบื่อจะท้อ เรื่องอย่างถวิธีคือนิ่งมีให้ดูแค่ไหนก็ดูแค่นั้นไปก่อนสบายตามใจสิ่งที่มีมาให้เราดูอย่างนั้นไปก่อนดูไปเรื่อยๆดูจะไปสบายแล้วเดี๋ยวเราจะรู้สึกการทำสมาธิไม่ได้ยากอย่างที่เรา,เราคิด มันขึ้นอยู่กับข้าใจหรือเปล่าวิธีการทำเป็นไหม่้าเป็นมันก็ง่ายถ้าไปทำไม่เป็นมันก็ยากแต่ละคุ้นกับทางโลกเวลาจะประสบความสำเร็จชีวิตหรือทำงานการมันก็ต้องบีบต้องเค้นต้องกดดันอ่างต่างต้องต่อสู้ วิธีอย่างนั้นเอามาใช้กับการฝึกใจให้หยุดนิ่งไม่ได้นะมันก็ะอย่างกันเหมือนจะขับรถทางโลกจะไปให้เร็วก็ต้องเหยียบคันเร่งแต่ในทางธรรมจะไปเร็วต้องหยุดต้องนิ่งเบาสบายเปิกบาน ทุกขั้นตอนของการปฏิบัติธรรมก็ไปสู่ภายในเนี่ยมันต้งสบายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึงจะถูกหลักจะ,จะยิ่งทำแล้วยิ่งตึงยิ่งเครียดยิก็จะไปฝืนนำต่อให้ลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งขยับเนื้อ,อยับตัวให้มันสบายๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆนึกทบทวนสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาต้องอย่างนี้นะลุงนะฝึกขึ้นไปเถอะศึกษาฝึกฝนสั่งสมเดี๋ยวก็ได้เองแหละ